ครับ สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการ คัดเลือกข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานราชการดีเด่นกรมการพัฒนาชุมชนประจำปี 2567 ครับกับผมนายทรงยศเชิดกระโทกนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ ครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชมการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่ ของอำเภอโชคชัยนะครับ และก็ได้ให้โอกาสกับผมได้นำเสนอผลงานนะครับ เพื่อคัดเลือกข้าราชการดีเด่น นะครับ ในส่วนของข้อมูลทั่วไปนะ มีอายุ 43 ปีนะครับ เป็นบุตร ของนายสายยูเชิดกระโทกนะครับ ท่านได้เสียชีวิตแล้วนะครับ และเป็นบุตรของนางลำไยเชิดกระโทกนะครับ ผู้เป็นมารดา นะครับ มีพี่น้องด้วยกัน 3 คนนะครับ มีพี่สาว 2 คนนะครับ และผมเป็นบุตรชายคนเล็ก นะครับ สถานภาพผมได้สมรสกับนางนฤมลเชิดกระโทก นะครับ และมีบุตรธิดาด้วยกัน 1 คน นะครับ คือนางสาวเทวิกาเชิดกระโทกนะครับ อายุ 17 ปี ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นม.5 โรงเรียนมาลีวิทยาครับ ประวัติการศึกษา ปี 2549 ผมจบปริญญาตรีนะครับ รัฐศาสตร์บัณฑิตนะครับ สาขาทฤษฎีและเทคนิคทางรัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปี 2552 นะครับ ผมจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับ เกษตรศาสตร์บัณฑิต สาขาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ นะครับ ปี 2566 ผมจบปริญญาตรีเกษตรศาสตร์บัณฑิตนะครับ สาขาการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมครับ ในส่วนของประวัติการทำงาน นะครับ ผมบรรจุรับราชการครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2557 ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นพัฒนากรรุ่นที่ 97 ครับ และเมื่อวันที่ 1 กันยายนนะครับ 2560 นะครับ ก็ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการนะครับ ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับสำหรับปณิธานการทำความดี นะครับของตัวผมเองนะครับผมจะยึดหลักการเข้าใจ เข้าถึงและพัฒนา ด้วยศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในการทำงานนะครับก็ จะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ใน
ตอนที่ 2นะครับก็คือการประพฤติปฏิบัติตนนะครับจะนำเสนอเป็น PowerPoint
ชีวิตประจำวันนะครับในตัวเองแล้วก็ในงานโดยตลอด นะครับ
ขอเชิญท่านคณะกรรมการได้รับชมครับ
เราจึงภูมิใจที่ได้ทำให้ไทยแข็งแรงทุกแห่ง